ส่วนเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งนะคะ ทั้งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนนี้ถือว่าเกษตรกรจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่เริ่มได้รับผลกระทบ
ค่ะ
อย่างที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ปริมาณน้ำนั้นไม่เพียงพอกับการปลูกข้าว ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์เช่นเดียวกันค่ะ ที่สระน้ำที่ใช้เป็นแหล่งผลิตประปาหมู่บ้าน มีสภาพแห้งขอดเลยทีเดียว ส่งผลให้ชาวบ้านกว่าพันคนขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้มานานกว่า 1 สัปดาห์แล้วค่ะ โดยชาวบ้านกว่า100 คนในพื้นที่บ้านโนนศิลาและบ้านหนองเคลือตำบลถลุงเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เขาไปรวมตัวกันขอความช่วยเหลือจากภาครัฐค่ะ หลังจากที่ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากว่าสระน้ำกลางหมู่บ้านเนื้อที่กว่า 18 ไร่ที่ใช้เป็นแหล่งน้ำดิบผลิตประปาทั้งสองหมู่บ้าน มีสภาพแห้งขอดแบบที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ น้ำเหลืองเป็นขุ่นโคลนไม่สามารถนำไปผลิตประปาได้นานกว่า 1 สัปดาห์แล้วชาวบ้านขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคเดือดร้อนกว่าพันคน รวมแล้ว 250 ครอบครัว เบื้องต้นเองนะคะชาวบ้านเขาแก้ไขปัญหากันเองด้วยการซื้อน้ำจากรถเร่ในราคาคันละ 200-300 บาท และชาวบ้านบางรายเขาก็ลงทุนในการขุดเจาะบ่อบาดาล แต่น้ำก็ไม่ไหลค่ะ ก็เลยเรียกร้องให้ภาครัฐเข้าไปช่วยเหลือโดยเร็ว ไม่ต่างจากที่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะตอนนี้นาข้าวในหมู่บ้านดงฝิ่นหมู่ 2 ตำบลหนองกลางดงได้รับผลกระทบจากภาวะวิกฤตภัยแล้งทำให้ต้นข้าวที่กำลังตั้งท้องยืนต้นตายเสียหายเป็นบริเวณกว้าง ซึ่งแม้จะอยู่ในพื้นที่ชลประทานแต่ไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยง เนื่องจากชลประทานประกาศไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าจะงดส่งน้ำสำหรับทำนาปรังจากการสอบถามชาวนาเขายอมรับนะคะว่าฝืนทำนาปรังแม้จะได้รับคำเตือนแล้วก็ตาม เพราะว่าหวังว่าจะมีฝน พอไม่มีฝนตกในพื้นที่ค่ะ ก็จำเป็นต้องทิ้งให้ข้าวยืนต้นตาย แล้วก็แบกรับภาระขาดทุน ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะนายปัญญาศิลปะเกษตรกรนครราชสีมาเปิดเผยนะคะว่าภัยแล้งในจังหวัดขยายวงกว้างครอบคลุมพื้นที่ 12 อำเภอ จากทั้งหมด 32 อำเภอ ชาวบ้านเดือดร้อนกว่า 63,000 ครอบครัว พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 700,000 ไร่ โดยพื้นที่ประสบภัยแล้งซ้ำซากและพื้นที่การเกษตรที่เสียหายมากที่สุดมี 3 อำเภอด้วยกันโดยได้แก่ที่บัวใหญ่ ห้วยแถลงและที่สูงเนิน เบื้องต้นทางจังหวัดเสนอของงบประมาณกลางช่วยเหลือแล้ว 1 อำเภอคือที่โนนสูงนะคะ โดยจำนวนเงินกว่า 41 ล้านบาท ส่วนอำเภออื่นๆก็จะทยอยของงบประมาณมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ